การขับขี่ดีนะคะ ขึ้นสะพานอะไรก็คือคล่องหมดทุกอย่างอะค่ะ บรรทุกของเยอะ บรรทุกเครื่องดื่มเป็นลังๆเงี้ยค่ะ ไม่มีอืดไม่มีอะไรเลย ออกตัวคล่องก็ใช้งานดีอะค่ะ ฉันนางสาวรุ่งฤดีเลี้ยงสิริค่ะ เจ้าของร้านธีรพัฒน์ทรัพย์ทองนะคะ ตั้งอยู่ที่ตลาดนัดกำนันชายค่ะ ปกติแรก ๆ เราใช้เป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง แต่เนี้ยปริมาณการส่งในแต่ละวันของเราก็คือจำนวนเยอะมากขึ้น เวลาออกตัวอะไรมันไม่คล่องอะค่ะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้เป็นรถรุ่นอื่นเลยไปศึกษาดูก็เจอคันนี้ค่ะ ถูกใจรถคันนี้ค่ะ ใจแอนตัว หนึ่งร้อยห้าสิบเนี้ยค่ะ การขับขี่การคล่องตัวลองทดสอบแล้วดีนะคะ ขึ้นสะพานอะไรก็คือคล่องหมดทุกอย่างอะค่ะ บรรทุกของเยอะ บรรทุกเครื่องดื่มเป็นลังๆเงี้ยค่ะ น้ำแข็งก็บรรทุกได้ทีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กระสอบได้เลยอะค่ะ แล้วลูกค้าก็จะสั่งน้ำกันทุกวัน อย่างเมื่อวานมีสองเที่ยว เที่ยวละห้าสิบแพ็ค ก็บรรทุกไปไม่มีอืดไม่มีอะไรเลย ออกตัวคล่อง ก็ใช้งานดีอะค่ะ ทำให้ลูกค้าได้ของไวด้วยค่ะ ไม่ต้องมารอ สองสาม เที่ยว ในร้านมีบริการจัดส่งน้ำเครื่องดื่ม ของอุปโภค บริโภคทุกชนิดค่ะ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ เก้า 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 เจ็ด ถ้าใครสนใจรถแชมป์ตัวนี้รีบตัดสินใจเลยค่ะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าทดลองใช้แล้วค่ะ ใช้งานดีมาก สามล้อแชมป์บรรทุกคุ้มค่าใช้งานดีจริงๆค่ะ